ไอ้โอ๊ต สเต็กของเสี่ยต้นมึงทำเสร็จหรือยังวะหรือมึงจะให้กูรอเป็นชาติเลยฮะ
เจ๊ หมูเน่าแบบนี้ถ้าทำให้ลูกค้ากินอ่ะลูกค้าท้องเสียได้เลยนะครับ
จะเสียก็เรื่องของมันสิวะมันไม่ใช่ท้องกู มึงรีบทำเลยนะ ทำสิ
เจ๊คะออเดอร์ได้ยังคะลูกค้าจะโวยใหญ่แล้วนะคะ
เจ๊ครับ วัตถุดิบเน่าแบบนี้ผมไม่ทำลูกค้ากินแน่นอนครับ มันเสียเกียรติคนเป็นเชฟแบบผม
มึงจะเสียเกียรติหรือว่าให้กูเกลียดมึงก็แค่หมูเน่าอ่ะมึงก็เอาไปแช่น้ำยาน้ำเกลือหรือไม่ก็โซดาสิวะแล้วมึงก็ไปปรุงอาหารให้มันรสจัดมันจะได้กลบกลิ่นไง มึงอย่างโง่ให้มันมากนักได้ไหม
ผมไม่ทำ
เฮ้ย สเต็กกูเสร็จยังวะ หิวแล้วเว้ย
แป๊บหนึ่งนะคะเสีย อีซินมึงรีบไปรับหน้าลูกค้าเขาสิไป
ค่ะ
มึงรีบทำเดี๋ยวนี้เลยนะ มึงรู้ไหมว่านั่นอะ เสี่ยต้นลูกค้า VIP ของเราเลยนะเว้ย ถ้ามึงไม่ทำกูจะไล่มึงออก
หมูเน่าแบบนี้ผมไม่ทำให้ลูกค้ากินแน่นอน ผมมีจรรยาบรรณพอ แต่เจ๊ไม่ต้องไล่ผมออก ผมออกเอง
ไอ้โอ๊ตไอ้โอ๊ตมึงกลับมาเดี๋ยวนี้นะไอ้โอ๊ต ซินมานี่สิ
ค่ะ ค่ะเจ๊
อีซิน มึงรีบไปทำสเต็กให้เสี่ยต้นสิ
ฮะ หนูเนี่ยนะคะเจ๊หนูทำไม่เป็นเจ๊
มึงทำไม่เป็นมึงก็ต้องทำ หรือว่ามึงจะให้กูไล่มึงออก ไปสิ ไป
ค่ะค่ะ
ไปสิ ไอ้โอ๊ต คนอย่างมึงไปไหนไม่รอดหรอก
เปิดร้านวันแรก ก็คนเยอะเลยนะเนี่ย มาแล้วครับ ทำไม คุณหน้าของคุณจะเลยอะครับ
คุ้นอะไรจ้ะพ่อหนุ่มเพิ่งมาครั้งแรกเองนะ
อ๋อครับ
น้อง เส้นเล็กพิเศษไม่งอกถ้วยหนึ่งครับ
ครับ
ซุปอย่างดีอ่ะ เนื้อโคตรดีเลยอ่ะ
อีซินอีโง่ กูใช้ให้มึงไปสืบไม่ใช่ให้มึงไปกินก๋วยเตี๋ยวข้าวหมดชามแบบเนี้ย
โหเจ๊แต่ก๋วยเตี๋ยวมันอร่อยจริงๆนะเจ๊แถมคนเนี่ยเต็มร้านเลยแน่นเอียดเนื้อเขาก็ดีอย่างนี้เลยเจ๊
ก๋วยเตี๋ยวกระจอกกระจอกแบบนั้นอ่ะนะจะอร่อย กูว่านะ อีกไม่นานหรอก เดี๋ยวร้านมันก็เจ๊ง กูมีแผน
มันจะดีนะคะเจ๊
ก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดมาแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ หนอนหนอน นี่คุณมาดูดิก๋วยเตี๋ยวร้านของคุณมันสกปรกมากเลยมีหนอนด้วยดูดิ